ถ้าดูจากภาพนี้ก็น่าจะรู้นะคะว่าขาวหนักมาก แต่ไม่ได้แกล้งนะ แค่พูดความจริง พอทุกอย่างพร้อมก็กดปั๊มปั๊มปั๊มมาได้เลยค่ะ แล้วตัวแชมพูก็จะไหลออกมาสองสูตรแบบนี้ทำการถูๆเพื่อผสมน้องให้เข้ากันค่ะ และน้องก็จะเริ่มเกิดฟองเหมือนแชมพู จากนั้นก็เริ่มทำการสระได้เลย แต่ระหว่างสระเนี่ยคุณนางเขาก็นั่งกินข้าวอยู่ข้างๆ แหมถึงจะเถียงกันทุกวันแต่ก็ไม่เคยห่างกันเลยค่ะ การใช้ในแต่ละครั้งนะคะ คือ Clear White เขาทำมาค่อนข้างดี แค่บีบไม่กี่ปั๊มก็ทั่วหัวแล้วค่ะแต่อันนี้ประทับใจจริง
โห
ใช้เวลาสระน้อยมาก แต่พอสระเสร็จอย่าเพิ่งล้างหัวทันทีนะคะคือจะต้องทิ้งให้น้องเนี่ยทำปฏิกิริยากับเส้นผมก่อนประมาณ 5-10 นาที แต่จากที่เห็นผมก็ดำแล้วนะคะ และสิ่งที่แป้งรู้สึกส่วนตัวอีกอย่างหนึ่งคือน้องเขาไม่มีกลิ่นฉุนเลย แถมยังหอมอีกด้วยค่ะ Clear White สูตรนี้นะคะมีส่วนผสมของน้ำมันโรสแมรี่ ซึ่งตัวน้ำมันโรสแมรี่เนี่ยจะช่วยให้ผมนุ่มสลวย และช่วยในเรื่องของผมเงา ซึ่งนี่เป็นข้อดีและก็โดดเด่นของ Clear White มากๆ และน้องเขาขวดใหญ่ซะด้วยใช้ยาวเลยค่ะทีนี้ว้าวุ่นเลยสำหรับแป้งนะมันต้องมีการซื้อซ้ำเกิดขึ้น พอผมสวยก็เหมือนคุณลีได้กลับมา 14 อีกครั้งแหมยิ้มเลยนะ ตัวนี้คือประทับ